อ่าเล่นหมักบาน สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน ปะโลปะเลมาฮอดเฮือนเออนกเลยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง อันเนี้ยอยู่ในเฮือนเพิ่นนี่ผักหอมนี่ซ่อมฮอดบ่แล้วซ้ำ อ้นก็เลยสิมาซ่อมต่อมาแวะลิ้นนำเออนกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เท่ามันไผมา
โซ่
บ่นะรถจักรเวฟบ่แม่นพ่อบอกออโต้บ่
เออ
อ่านี่พ่อมาแล้ว
โอ้กูไปนุ่งเสื้อซ้อนมาเลยเสื้อซุก
โห
โอ้มีตู้เย็น
เสื้อซ้อนยังบ่ใส่บาดนี้
ตู้เย็น
อ้าวอีพ่อมา แล้ว อีพ่อมาแล้ว ซ่อมให้เออนกพี่น้อง มาเล่นน้ำเพิ่นมาเล่นน้ำเออนกก่อนก่อนสิกลับซิโนกับพี่น้องเลย ย่าน้องบอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าน้ำอ้นเพิ่นเว้าว่า อยากให้น้องบอนน่ะขาดโรงเรียนจัก สามสี่ มื้อเนาะ อ้ายพ่อมาแล้ว มาเล่นหมักบ้านไหน เล่นหมักบ้านเฮ้ย
ฮะ
พอเห็นเสื้อในโซฟาเอาโซ่คือเสื้อผัวเอื้อยว่ะ
เจอยัง
เสื้อ
เจอได
เสื้ออ้ายเจ้าได้นี่ค่ะว่ะ
เจอได
บอมันเป็นเสื้อทีมไผก็มีเอื้อยเออแม่นแหละเนาะว่ะ กินแล้วข้าว
กินละกินละกินละ
บ่เต้มาพี่น้องเอ้ยมาจอบบังเมียกับลูก
สวัสดีพี่น้องสวัสดี แรงวันหนึ่งเมื่อหมดเลยเด้อ
จอบ กันนี่แหละ
ฮะ
ตอนแรกนี่นะสามสองสามโมงนะ
โอ้ ยแท็บเล็ตกู
แท็บเล็ตป้า
เอาลงไปเล่นลุ่มบ่ลูก
เฮ้ย
ฮะ
บ่ได้มีเงินซื้อแทนแล้วนะ
เออ
จะไปเห็นบ่แท็บเล็ตนะ
มาเลยเร็วเร็วเอ้ยจะบอกไว้ มาที่ ที่กระสองเมื่อนำกินเลยได้กินน้ำเขาแล้วของมา
กินเลยค่ะ
ลูกกู
เขาจะเลิกไหว้เธอ
ในเบื้อง
กูเห็นสภาพเพื่อนแล้วกูก็เมื่อยเนาะ
ฮะ บอกแล้วสิขอบขาบเดียวเลยสิเปลี่ยนดอกผ้าเดี๋ยวกับสิเปลี่ยนกอกกับแล้วซะล้างรถนำ
ออกเมื่อพร้อมกันบ่
เออหอมเมือน
เจ้าสิขาดเวียกความหมาย
เออขาบเดียวนี่เป็นยังดอก
บ่เป็นหยังดอกขาด
ได้แล้วสหัวกอก
กอกซื้อเอาก็ได้นะ
ได้แล้วดอกไผ่
ดอกผ้าก็ซื้อเอา ซื้อซื้ออยู่ใกล้ๆถือ ไปเปลี่ยนเอา แล้วหลักแรกพอยังสิขาดคือเก่าว่าคันเว้ากัน กินได้ได้บักขามเลย
ขาดก็เดือนหน้าซะ
ฮะ ฮะ
เดือนหน้าจะขาด
หยุดหยุดหยุด stop stop
ฮะ
แก๊สอันนั้นลูกบริน
กินแล้วแหละมะขามอันนี้ค่ะขอยซื้ออันนี้
นึกว่าอันน้อยมาให้เจ้า
มะขาม ขามดองพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวใส่จานก่อน
เดี๋ยวจะกินเนี่ย
มาพี่น้องเอ้ย กินมะขามดอง สอมผักไปนำ
งานเด็กลมกินละ
เออนกให้น้องไปซื้อข้าวเปียก ออกเวียกนอกลักเก้าเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นออกเนาะ
เออกูลืมว่ามึงให้น้องไปซื้ออันนั้นนะ เดี๋ยวมึงไปคือหึงแท้เมื่อวานที่ว่าจะไปซื้อกระเปียกมันจะไปพูดเมื่อไรเนาะความห่อนมันยังนะใครว่าได้ซื้อกระเปียกมัน
เขาบอกมันนี่ค่ะ สั่งข้าวเปียกแล้วไปซื้อ
เมื่อแปลงกอกกับแปลงอันนี้มันแล้ว เดือนหน้าก็บ่พักเดือนหน้า ตัดมือมือหนึ่งกับครึ่งหนึ่งยามัน
เขายังบ่มาตัดซ้ำนะ ไปจะขุกทันเนาะสู กรรมเป็นเวรอีกแล้วกู
อืม โทรหาไป เนาะ
เห็นหนาอุ้ยมันอ๋อ
โทรกับหัวหน้า
โอ้โหเลย
เด้อเด้อบริเด้อเด้อ เอ้า อยู่ไสเนี่ย
มาเด้อมากินมันกวนนำกันพี่น้องเอ้ย กะซีหกหกหน่อยเด้อ เพราะว่า ซ่อมพักยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วนกเพิ่นซื้อกระเปียกมากิน ก็เลยให้ลูกชายเพิ่นซื้ออันนี้มานะกินเพิ่นว่าแซ่บได้หมูว่ะ รันกวนนี่ว่ะ แซ่บเพราะว่าอ้นน่ะกินมาแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยซื้ออันนี้มาสู่กินพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็กินกระเปียกนี่แหละข้างๆนะพี่น้องเด้อเอ้ยนก
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นห่างหายกับการเฮ็ดคลิปเพิ่นก็ได้
ดนแหละหลายปีแล้ว
มันก็เลยหกๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้ให้ไอเต้
นี่ในกล่องเจ้าก็กินตัวนี้แหละเราว่าสิกินแล้วพาลูกไปก่อนแล้วเจ้าก็กินตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นคันว่าเจ้าบ่กินเจ้าก็ อัดนะเอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> หากแต่มันก็คือกัน
หากะไข่หากะไข่กินโลด
เออ กระโตของเจ้าซื้ออะไรลูก ลูกล่ะน้องเนาะ
อืมแล้วแต่สิเอิ้นอันเอิ้นแล้วก็โลด
น้ำนี่เขาจะให้น้อยเนาะ จะว่าบ่ มันบ่ทั่วซ้ำ
ยิงเขาหลินลาดลง ตัวแบบเป็นคนกระเดากระเดากระเดา
เออ อืมแซ่บเลย
ก็มีแต่ห่านนี่แหละ สองไอ้น้อง
ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
อาหารก็เบื่อ
ลูกชายเนาะ โสด ยังบ่มีผู้แสบผู้สาวพี่น้องเอ้ย น้องชายข่อย เอาบ่แฟน แฟนเมืองนอกเมืองนาเอาบ่
หึ
เอาบ่ผู้สาวอยู่
ง่ายไหม
หึ ได้บ่ เอาบ่
เอามันเข้าใจกันร่วมกันได้ไปกันได้
เข้าใจกันได้ลมกันได้ <laughs> เรื่องลมก็ลมกันได้แหล้ว
โอ้ย เตะเอาผมกูนี่
ห้องเถอะ
จักมันติดเป็นนิสัยเลย มันต้องเปิด ร้อนหรือหนาวก็ต้องเปิด
ขอแต่คนคุยกันได้เถอะ เข้าใจกันเนาะ ไม่ยาไม่ยามักม่วนได้บัดนะ อืม มันนึ่งข้าวล้างถ้วยให้ย่ากินบัดนะ ด่าบ่เป็นปานใดพี่น้อง
บ่หยังว่าติ
<laughs> ขอโซ่ว่าบ่ยังกะติว่า กะแพงเอาแลลูกไผ่เว้า สิเอาคนที่มาสืบทอดตระกูลเด้อซะ ทายาทลูกชายเดียวบัดนี้
เออก็เบิ่งไปนี่แหละ เข้ากับย่าได้ก็แม่นโอเค
ขอคนที่มักม่วนเพิ่นว่า น้องโชคนี่อายุ บ่แม่นน้อยๆแล้วพี่น้องยี่สิบเอ็ดแล้วล่ะ น่ะยี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีผู้แสบผู้สาวพี่น้องเอ้ย
วันนี้ตูดไม่มี
แบบใดก็ได้บ่ผู้สาว
อืม
อืม
มักอายุน้อยกว่าหรือหลายกว่า
น้อยกว่าและหลายกว่าก็ได้อืม
อืมมักผู้มักผู้ใหญ่
ว่าได้หมดน้อยหรือใหญ่ก็ได้
อืม คันมักผู้ใหญ่กว่าเฮาเพิ่นก็สิ มีความรู้หลายกว่าเฮาอีกเนาะ
อืมก็ฮู้แล้ว
อืม
มันบ่ขี้น้อยใจคือเด็กน้อย
อืม บ่ขี้น้อยใจ นึกว่าคือน้อยใจเนาะ มีแต่กีฬา ตอนแรกประมาณนั้น สี่โมงมันสามโมงมันเตรียมแล้ว เตะบ้านมึงกีฬา หน้าที่การงานเฮ็ดเวียก อยู่อยู่ไสก่อน
ออกแล้วคาเฟ่ตัว
คาเฟ่ฮะออกละ
โดดเลย อันนี้ไม่ได้เฮ็ดซอย อยู่ภัตตาคารนะครับ
อืมเฮ็ดเวียกอยู่ภัตตาคาร
ภัตตาคาร
พะฮะ
ภัตตาคารเพชรสวรรค์นะ
ภัตตาคาร
ภัตตาคารอ๋อ ด้านว่า มีผู้ใดสนใจลูกชายเพิ่นเนาะ มาได้มีแฟนแล้วมีผู้สาวแล้วบ่เนี่ยยัง มาแล้วมีแล้วมันยัง ลูกชายหล่าลูกชายเดียวพี่น้องลูกชาย ลูกชายค้ำลูกชายคูณเนาะ อายุเจ้าเอ็ดปีล่ะ ไม่ยากอะ
แม่ย่าก็คือเห็นเนี่ย
ต้องมอมพี่น้องเอ้ย ต้องมอมอย่างเดียว
อืม
เมื่อใดแม่ย่าศูนย์แล้วมอมโลด แม่นบ่เนาะ
ปานนั้นบ่
อายุบ่สำคัญน้องว่า เขาจะคุยกันเว้ากันเข้าใจกัน บ่ขี้น้อยใจหลายเพิ่นว่า
ขนมไปแล้วไปไทยประมาณนั้นแหละ
บ่มักน้อยใจบ่มันก็มีบ้างแหละเว้า
นะ บ่แม่นว่าสิอันนะคุมื้อหั้นนะคือเราเคย เคยเจอ น้อยใจคุมื้อน้อยใจแต่ว่ายังวิกันน้อยหนึ่งบ่ได้
อืม ขนาดเอื้อยเอื้อยยังน้อยใจอ้ายเต้เลย บางสิ่งบางอย่างนะเอื้อยน้อยใจผัวได้บางทีนะอ้ายโตนะ
เล็กน้อยบ่ว่าดอก ว่าขนาดแชตบ่ตอบนี่ยังน้อยใจ <laughs> หนักอย่างเดียว
เออ แชทหาบ่ตอบตอบช้าไปจังน้อยใจ
ถามบ่ตอบ อืมไปนั่งลมนำก็เอ้ยไปนั่งลิ้นนำบ่บ่ปากบ่ติงเนาะบางเทื่อก็ให้
เออ
เฮาเฮาก็ลมบางเทื่อก็แชตกับโทรศัพท์ทางอื่นก็ฮ้ายเฮาลม
ความหมาย
เครียดเฮาเอ้ยโอ้บ่มัก
อืม แบตก็สิหมด
ไล่ฉากก็อยู่ในอย่างนี้
อะไรจังสาม ไปละพี่น้อง คลิปนี้ก็เล่าเรื่องลูกชายอนกเนาะ มันได้คู่ครอง พากันสร้างแล้วพากันเฮ็ดกันหาแล้ว มาเป็นลูกไผ่บ้านหลังนี้นะ ไม่งั้นก็ นอนกินดอกเบี้ยธนาคาร บ่ได้เฮ็ดหยัง เก็บค่าเช่าแต่ละปี สบายติ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องบาย